โอ้ลูกโอ้ โอ้อย่าไปเลยนะลูก
แก้วเดี๋ยวก่อน แก้ว
โอ้
แก้วแก้วแก้วใจเย็นแก้ว
โอ้ คุณเล็กโอ้อย่าไปเลยนะลูกโอ้อยู่กับแม่นะนะโอ้
แก้วแก้วแก้ว
โอ้ โอ้โอ้อย่าทิ้งแม่ไปนะลูก
อลิซกลับมาหาแม่แล้ว ไว้อูจะโทรหานะคะ
ไม่อย่าโอ้
อูจะไปอยู่ที่ไหน อูจะไปอยู่กับเมธเหรอ
อูจะไปอยู่โรงแรมค่ะ
ไม่นะโอ้โอ้ลูกโอ้โอ้เปิดประตูให้แม่โอ้ โอ้ลูกโอ้
แก้วแก้วระวังรถแก้วระวังรถ
โอ้อย่าไปนะโอ้ โอ้ อย่าไปนะลูกไม่โอ้ไม่ให้โอ้
แม่หลบไป
แก้ว
ไปโอ้ต้องอยู่กับแม่นะลูกโอ้
แม่หลบไปค่ะ
เขาจะไปไหนก็ปล่อยเขาไปเถอะค่ะแม่ อย่าไปขวางเลยค่ะออกมาค่ะ
ไม่อะอลิสแม่จะไม่ให้พี่โอไปโอต้องกลับมาอยู่กับแม่นะลูก
นี่ เห็นหรือยังว่าแม่เลือกใคร แม่ไม่อยากให้พี่ไป
อลิส แม่ก็ไม่ได้อยากให้อลิสไปนะลูกอลิสอยู่กับแม่นะ
ค่ะ แม่เลือกพี่อุ เลือกพี่อุมาตลอด ตอนอลิสเกิดมาแม่ก็เลือกยกอลิสให้นะ แต่เก็บพี่อุไว้
อีกแล้ว พูดแต่เรื่องเก่าๆมาพูดอีกแล้วอะน่าเบื่อ
พี่อุไม่ใช่คนถูกทิ้งก็พูดได้สิคะ
โอ้อลิสไปคุยกันในบ้านเถอะนะอยู่ตรงนี้ไม่อายคนเขาเหรอ
ไม่ค่ะ แม่คะ ทำไมแม่ไม่ยกพี่อูให้นะ ทำไมแม่ถึงเลือกทิ้งอลิสคะ
อลิส
แม่ไม่ต้องไปเสียเวลาอธิบายหรอกปล่อยให้จมอยู่กับอดีตนี่แหละ
พี่อูไม่ใช่คนที่ถูกทิ้ง พี่อูก็พูดได้สิคะ เอาไว้พี่อูมีลูกและยกลูกให้อลิสนะคะอลิสจะจับลูกพี่อูก้นผม ขังในตู้เสื้อผ้า แล้วก็จับกดอ่างค่ะ
นี่แกพูดออกมาได้ยังไง ใจร้ายมากเลย
นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่อลิสต้องเจอ มันเลวร้ายมากค่ะ
แต่แกไม่ควรพูดถึงลูกของฉันแบบนี้ นึกว่าเด็กคนไหน ดีแล้ว ที่แกมีลูกไม่ได้ เพราะแกเป็นแม่ที่ใจร้ายชอบทารุณเด็ก
ไม่เอาลูก
มองหน้าอลิสนะคะ คนที่ทำให้อลิสมีลูกไม่ได้ ก็คือพี่อูค่ะ ลืมไปแล้วเหรอคะ
อลิซไม่สมควรเป็นแม่คน ดีแล้ว ที่ถูกตัดหมดโลกทิ้ง
อลิซ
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 อลิซลูก อลิซ
อลิซเป็นยังไงบ้างลูกอลิซอลิซอลิซเป็นยังไงบ้างลูกอลิซ
โอ้โอ้ คุณแล้วฝากอะไรด้วยนะ
ได้ครับ
โอ้ โอ้ลูกโอ้ โอ้ ไปเลยนะ อลิซ
อลิซอลิซตัว โอ้ อลิสอลิสอลิส